สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ทีน่าพาทำ พามาดูอะไรวันนี้ เห็นไหมคะนี่ ลูกพลัมค่ะ ลูกพลัมป่า ปู๊ด ลูกพลัมป่าค่ะพี่น้องเอ้ย เคยเห็นบ่ค่ะ เคยเห็นไหมคะ ไม่เคยเห็นก็มาดูกันเลย ก็บอกแล้วปีนี้ลูกพลัมป่าน่ะเยอะมาก ผลไม้ป่าน่ะเยอะ ดกมาก ดกเหลือเกิน เอาดกจริงๆ อ่ะ ดกอีหลีพี่น้องค่ะ ดกอีหลี เอาบ่หวาดบ่ไหวค่ะ นี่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  มันเยอะมาก เยอะจนไม่รู้จะว่าอย่างไร เดี๋ยวทีน่าสิซิมให้เบิ่งเด้อต้นนี้เด้อ ทีน่าสิซิมต้นนี้ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่นี่สิซิมให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เปรี้ยวเลย เปรี้ยวนิดเดียว พริกเกลือก็ไม่ได้เอามา พลาดอย่างใหญ่หลวง ที่หลังน่ะพริกเกลือเนี่ยต้องเอาใส่อันนี้มาเลยเด้อ ต้องเอาใส่รถมาเป็นกระปุกเป็นคู่ถังเลยเด้อค่ะเด้อ อ่ะ ต้นต่อไปค่ะ ต้นต่อไป อันนี้แถวนี้น่ะมันมีเป็น 20-30 ต้นเลยนะฮะ อ่ะ มาชิมต้นต่อไป ต้นนี้ลูกเล็กนิดนึง เพราะว่ามันดกค่ะพี่น้องค่ะ มันดก มันดกมาก เอาชิมให้ดู โอ้ยพี่น้องเอ้ย สิบ่ขี้แตกขี้แตนซะบ่ ลูกเล็กแต่สุกแล้วนี่ ลูกเล็กแต่สุกแล้วหวานนี่ อันนี้หวานนี่ นี่ นี่ เอาไปกวนเนี่ย หวาน ถ้ามันสุกแล้วมันจะต้องนิ่ม อ่ะ บีบให้เบิ่ง มันจะต้องนิ่มแบบนี้ นี่ นิ่มแบบนี้ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ แบบนี้ อ่ะ มาดูต้นต่อไป ดูสิ จะชิมมันทุกต้นดีไหม ต้นนี้สีชมพู แปลกไหม พลัมสีชมพูส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงกับสีเหลืองเด้อ ทีน่าเพิ่งเจอสีชมพูเด้อ เอาลูกไหนดี เอาลูกนี้นะ นี่ เอาพวงนี้ นี่ อ่ะ ชิมให้ดู ข้างในก็เป็นสีเหลืองเหมือนกัน อันนี้หวานเด้อ สีชมพูเนี่ยหวานเด้อ บอกไว้ก่อนเด้อ พลัมนี่มีประโยชน์นะเพื่อนๆ มันน้ำตาลมันไม่เยอะนะ น้ำตาลไม่เยอะ นี่สีชมพู อ่ะ ให้ดูสีชมพูเนี่ย เบิ่ง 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 พี่น้องเอ้ย หล่นเต็มเลยพ่อ ปัดที่นี่มาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งอันนี้ สีชมพูน่ะ หลายบ่ ดกบ่ เนี่ย ดกไหม ดก ให้ดูกันเอาเองว่าดกไม่ดก ดกหรือเปล่า ให้เดากันเอาเอง <coughs> โอ๊ย ตาย <coughs> เอามาเบิ่งต้นนี่บัดทีนี้ <coughs> มาเบิ่งต้นนี้ มาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้เป็นสีแดงกลมๆ นี่ เป็นสีแดงกลมๆ ดกไหม <laughs> พูน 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 แต่มันอยู่สูงนะคะ ต้นนี้มันอยู่สูง ต่ำๆ ก็มีค่ะ ต่ำๆ ก็มี นี่ นี่ ต่ำๆ ก็มี นี่ นี่ แบบนี้ อ่ะ มาชิมให้ดูต้นที่สามแล้วนะ ไม่ใช่ต้นที่สี่ โอ้ย ต้นนี้หวานนี่ หวานคัก หวาน หวาน มันหวานนะพี่น้อง ต้นนี่น่ะ เนี่ย ลูกกลมๆ เล็กๆ ด้านในเป็นแบบนี้ หวาน เป็นแบบเดียวกันหมดเลย มาดูอีกต้นนี้ ว่าทีน่าสิบ่ซิมเด้อ ต้นนี้น่ะ มันก็สิคือกันนั่นแหละ อันย่าน อัน ย่านท้องเสีย ต้นนี้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ลูกกลมๆ แต่ใหญ่ มันจะมีลูกเรียวเหมือนลูก มันเหมือนหัวใจก็มีเด้อ อันลูกอันพลัมนี่เด้อ อ่ะ มาดูสีเหลือง ถามว่าเยอะไหม <laughs> เออ <laughs> ถามว่าเยอะไหม โอ้ย ฉันก็ตอบไม่ได้หรอก ให้แกดูเอาเอง ให้แกดูเอาเอง พูดอะ พูดนะ ให้แกดูเอาเอง เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งเด้อ นี่ นี่ อ่ะ ซูมจังไหนวะ นี่ นี่ อ่ะ ซูมได้แล้ว นี่ ซูมได้แล้ว เบิ่งกิ่งนี่ เบิ่งกิ่งนี่ นี่ เอา อีหยังนี่ อีหยัง เบิ่งกิ่งนี่ เบิ่งกิ่งนี่ พี่น้องค่ะ นี่ อ่ะ ซูมออก บัดนี้มาเบิ่งอันนี้เด้อ บัดนี้มาเบิ่งข้างล่างนั่นน่ะ ข้างล่างนั่นน่ะ ข้าง <laughs> ล่างของต้นสีเหลืองต้นนี้ โอ๊ย <laughs> บ่อยากเว้า บ่อยากเว้า อยากว่า เอากะต่ามาหอบเอาพี่น้องเอ้ย เอากะต่ามาใส่เอา พุ้นน่ะ หล่นไปทั่วไปทีปก็มี หล่น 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 ป๊าด พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องขา พี่น้องขา พี่น้องเอ้ย เอาทีน่าคือบ่เว้าอันคำอื่น เอา บ่ซิมให้เบิ่งแล้วเด้อ แต่ว่าอันสีแดงทั้งเทิงก็มีเด้อน่ะ อีกต้นนั่นสีแดงน่ะ ต้นนั่นสีแดงทั้งเทิงน่ะ บัดนี้จากต้นแล้วทีน่าซิมมาหั่นน่ะ เจ็ดต้นแล้วเด้อน่ะ หกเจ็ดต้นแล้ว มาเบิ่งทางนี้อีก มาเบิ่งทางพี้ มาเบิ่งทางพี้ สีเหลือง สีเหลืองอีก อ่ะ มาดูสีแดงต้นนี้ นั่น <laughs> เอาเบิ่ง เอาเบิ่งสีแดงต้นนี้ ต้นนี้ร่วง ป๊าด ลูกร่วง ลูกร่วงแต่ใหญ่มาก นี่ ลูกใหญ่มาก นี่ นี่ มันหล่นแต่เหิง พี่น้องเอ้ย มันหล่นแต่เหิงนี่ เบิ่งดูน่ะ มันหน่วยใหญ่แท้ เพียมันหล่นแต่เหิง หน่วยใหญ่ใหญ่เด้อนี่ ถือว่าหน่วยใหญ่เด้อน่ะ หน่วยใหญ่คืออยู่หลังฟาร์มนั่นแหม เดี๋ยวทีน่าซิมมันก็เด้อพ่อ หน่วยบักใหญ่พ่อ พ่อ เออ ถ้า โอ้ย เบิ่ง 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 เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง สิซิมให้เบิ่งอีกแล้วนะ นะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนื้อเขา เบิ่งเนื้อเขาเด้อเนี่ย ฉ่ำๆ ฉ่ำมาก บ่มีถุงเด้อ บัดทีเนี่ย ป๊าด อันนี้คือแปลกแท้ ลูกบักใหญ่ ลูกอย่างใหญ่แล้วก็ลูกฉ่ำ ลูกหวาน ลูกฉ่ำ ลูกหวาน เอ้า มันคือบ่คือกัน โอ๊ย มาเบิ่ง มาดูทางนี้อีก มาดูทางนี้อีก อันนี้ก็ใช่ ป๊าด ติโถ เพื่อนๆ เป็นดงเลยค่ะ เป็นดงเลยค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ โอ้ ซิมเบิ่งอีกก่อน อันนี้ก็ได้ คือองุ่นเนาะค่ะเนาะ เนี่ยคือองุ่นแท้ ตายซะซื่อๆ โอ้ ขอโทษเด้อพี่น้องค่ะ อันที่ยังบ่สุกก็มีค่ะ อันที่บ่สุกก็มีน่ะ บ่สุกก็มี นี่ อันจิ้มเกลือนี่ก็มี เอา ทีน่าสิย่างกลับเด้อบัดทีน่ะ ทีน่าสิย่างกลับเด้อ เบิ่ง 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 เบิ่งดูล่ะ ตาย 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 โอ้ย อะ สิย่างกลับบัดทีนี้ มาเบิ่ง ตาย คือบ่มีถุงใส่วะ เนี่ย รุ่นนี้น่ะ คือบ่มีถุงใส่ ทีน่าไม่อยากได้กลับบ้านแท้ ไม่อยากได้แท้ ห่อสิ้นก็บ่ได้เด้ เพราะว่าหยังว่าติน่ะ มันหนา มันหนา มันหวาน แล้วมันอยู่สูงน่ะ มันหล่นน่ะ มันหล่น ก็สิว่าจั่งซั้น มื้ออื่นฝนตกน่ะ ฮะ หวานคักหวานแน่ ต้นใดล่ะ ต้นนี้ติ อ่ะ มันหล่นมาจากไส มันหล่นมาจากไส มันก็หล่นกองอยู่นี่ ต้นนี้เด้อน่ะนะ ฮะ บ่แม่นอันพุ้นเด้ เพราะว่าอันพุ้นมันหน่วยน้อย เนี่ยหน่วยใหญ่เนี่ย มันหน่วยใหญ่ เห็นบ่น่ะ เจ้าเห็นบ่น่ะ ตายสิได้เอาถุงนะบัดนี้น่ะสิได้หาถุง ใช่จังไหนวะ ใช่จังไหนวะเพื่อนๆ เอ้า มาเบิ้งเนี่ยมาเบิ้ง อันช้ำแล้วก็มีอันฉ่ำแล้วก็มีแต่ที่น่า เห็นก็คือนี่แบบนี้แบบนี้นะ แบบนี้นะ เนี่ย แบบนี้ นี่ แต่ถุง ไม่ได้เอามาเด้อ นี่ พี่น้องเอ้ยจะต้องเก็บล่ะค่ะบ่เก็บบ่ได้ค่ะเบิ่งดูค่ะ บ่เก็บบ่ได้เด้อค่ะเด้อมันละงามเนี่ย มันละงามพี่น้อง ค่ะ เอาใส่สินนี่ล่ะเอาใส่แม่นสินนี่ล่ะ สมัยเป็นเด็กน้อยก็เอาใส่สินจังซี่ล่ะ โอ้ยหน่วยบักใหญ่ หน่วยใหญ่คัก หลายคัก หลายคักหลายคัก โอ้ยมีแต่หน่วยงามๆเด้อค่ะเด้อ น้องเบิ่งดูล่ะค่ะ <laughs> ทีน่าว่ามีคนมาเก็บนะ ต้นพลัมต้นเนี้ย ที่มันร่วงเนี่ย มันไม่ได้เน่านะ มีคนมาเก็บ เพราะเขารู้ว่ามันหวานนี่ เพราะเขารู้ว่ามันหวานนี่ต้นเนี้ย แล้วอยู่ข้างในน่ะเยอะมาก อยู่ข้างในน่ะเยอะ นี่ นี่ทีน่าเลือกเอานี่ นี่ แสดงว่ามีคนมาต่อยเด้อค่ะเด้อ มีคนมาต่อย เดี๋ยว เดี๋ยว น้องเอ้ย แสดงว่ามีคนมาต่อยแล้วมาเก็บ เพราะว่ามันเป็นอีหยังที่มันเป็นลูกสดๆ ค่ะพี่น้อง ทีน่าบ่มีถุง ทีน่าก็เอาใส่ผ้าถุงเอา นี่ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เพราะว่ามันบ่แม่นหล่นเพื่อเน่าแหม เนี่ย คนมาเอา คนมาต่อย แล้วเขาเจ้าเก็บเอาไปพอแล้วค่ะพี่น้อง นี่ทีน่าก็มาเก็บขี้เก่านี่ เจ้าเห็นบ่เนี่ย ขี้เก่านี่ นี่ ขี้เก่า แต่ว่าต้นนี่นะ ทีน่าซิมเบิ่งแล้วนะ ลูกมันหล่นนะ มันหวาน เนี่ย เขาเจ้ารู้ได้ว่ามันเป็นต้นหวานนะ หวานคักเนี่ย ทีน่าก็เลยมาเก็บ เก็บแล้วทีน่าเอาใส่ ห่อใส่ซิ่นเอาเด้อ ห่อใส่ซิ่นเอา เออ นี่ผลประโยชน์ของสิ้นทีน่าล่ะ ทีน่ากะสิกลับบ้าน แล้วจั่งมาใหม่ แต่ว่าฝนสิตกมื้ออื่นนะ คือสิมาบ่ได้ดอก นี่ ทีน่ากะสิต้องไปก่อน พุ้นน่ะ แม่นเบิดเด้อ พอเขาหม่นเข้าไปบ่ได้ บ่หม่นดอก ได้เท่านี้ก็พอ เอามาให้เบิ่งค่ะเพื่อนๆ เอามาให้เบิ่ง เอา มันมาจากต้นใดวะ มันมาจากต้นใด นี่ มันมาจากต้นนี้ นี่ ต้นนี้ทั้งๆ น่ะ มันลูกใหญ่แท้ซั่นน่ะเด้ ลูกใหญ่แท้ มันมาแต่ไส เนี่ย มันมาแต่ไสเพีย มันหล่นมาจั่งซี้ เออ เอามาให้เบิ่ง นี่ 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 มันหล่นแบบนี้ นี่ ลูกจั่งซี้ นี่ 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 โอเคค่ะเพื่อนๆ ทีน่ากะสิเอาไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ นี่ แล้วเบิ่ง นี่ ทีน่าได้นี่ นี่ นี่ ถงสิ้นทีน่าเด้อน่ะ สิ้นทีน่าเด้อน่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ ทีน่าสิมาใหม่ค่ะ ทีน่าสิมาใหม่ เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆ นี่ ต้นนี่ล่ะ ทีน่าสิมาเก็บเอาใหม่ เออ มานั่งเก็บเอา โอเคค่ะเพื่อนๆ อ่ะ ตาย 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 เอามาทางนี้ มาทางนี้ มันแม่นต้นเดียวกันบ่น้อนี่ มันก็สิแม่นต้นเดียวกันนั่นตั๊วนี่แหม อ่ะ ทีน่าไปก่อนเด้อ เพราะว่าอันนั่นแล้ว แบตเตอรี่ก็สิเบิดแล้ว เอาแค่นี้เด้อค่ะเด้อ อ่ะ ให้เบิ่งนี่ ก่อนไปนะ เจ้าเห็นบ่นี่ นี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ได้เท่านี้ ได้พอแล้ว โอเคค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ โอเค ก่อนจากไปแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ